สวัสดีครับ วันนี้ มาแบบ เดิมอีกแล้ว สั่งของมาอีกแล้ว นะครับ วันนี้มาจาก Chilindo นะครับ นะครับ ก็ หลายรายการอยู่ เพิ่งมาส่งเพิ่งมาส่ง มาเปิดพร้อมๆกันแล้วกัน นะครับเอ้ย จริงๆมาส่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เพิ่งมีเวลาเปิดนะครับ แนบอะไรมาด้วย เอ่อ มีของทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ารายการนะครับ แนบใบมาเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า ข้างในมีอะไรบ้าง นะครับ เสียตังค์กับอะไรไปบ้าง อันแรกเลยเอาอันเล็กก่อนนะ อันนี้นะฮะ เอ่อ มันคืออะไรมันคือแก้ว นะครับแก้วที่ สามารถปั่นได้ นะครับ คนคนเองได้ เห็นน่าสนใจดีก็เลยลองสั่งมาดูนะครับ Chilindo ประมูลได้ กดเข้าไปประมูลกันนะครับ พอกดเข้าไปประมูลแล้วบังเอิญว่ามันได้ มันดูหน้าตาม เอ้ยหน้าตาใช้ได้ วัสดุเป็น ภายนอกมันเงาเงาเหมือนสแตนเลสนะครับ น่าจะเป็นสแตนเลสนั่นแหละ แต่ไอ้ไอ้ที่มันบอกว่าปั่นได้เนี่ยมันปั่นยังไงวะ หรือมันต้องใส่ถ่าน หมุน อ๋อโอเค ต้องใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่าน อืมน่าจะเป็น สาม เอ นะครับ ใส่ถ่าน สาม เอ มีป่ะ เหมือนมีนะ เดี๋ยวลองมาลอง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 ใส่ถ่านดูก่อน ผมว่าผมมีนะถ่าน สาม เอ เนี่ย โอ้อันนี้มัน สอง เอ อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้รีวิวกันอีกที ว่ามัน work ไหม นะครับ อ่ะ จบไปก่อน ปิดยังไงวะเนี่ย โอเค อืม ใช้ได้ป่ะไม่รู้ แต่คิดว่าน่าจะใช้ได้ นะครับ เก็บกลับไปก่อน ของส่งมาให้ที่ทำงานนะฮะ ผมไม่ได้ให้ส่งไปที่บ้าน ส่งไปที่บ้านเดี๋ยว ไม่มีคนรับ อ่า มาดูอย่างที่สองกัน อะไรเนี่ย อ๋อ เออ ไอ้นี่อยากได้มานานละ ยังไม่ได้เลย ที่แขวนกีตาร์นะครับ แกะเลย มันดูเปราะบางจังวะ ก็พอได้ครับ เป็นที่แขวนกีตาร์ยึดผนัง ลักษณะนี้ โอเคครับ ลอง เดี๋ยวลองไปแขวนดู สองอย่าง อ่า นี่อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นของแถม ของแถมของ Chilindo นะครับ สั่งของไปแล้วเขาก็แถมไอ้นี่มาให้ เป็นเหมือนแมส เหมือนไอ้โม่งมากกว่า อ่า แมส เป็นแมสนะครับ เฮ้ย เจ๋งอยู่ โอเค แต่ผมไม่ค่อยใส่หรอก ไม่ใช่ไม่กลัวนะครับ ไม่ใช่ไม่กลัว ไม่ใช่ไม่กลัวโควิด กลัวเหมือนกัน แต่เราเลือกที่จะป้องกันตัวเองมากกว่านะครับ แมสใส่ครับ แต่ว่านะ มันหายใจไม่ออกอ่ะ โอเคครับ อย่างอันเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ Smart Watch เขาเขียนว่า Smart Watch นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าวัสดุมันจะ work ไหม บังเอิญกดได้อีกแล้วนะครับ ราคาก็ไม่แรงไม่แรง แต่ไม่รู้จะใช้ได้กี่วันนะครับ ในตู้ ใน ในกล่องก็จะมี เอ่อ มีแบตเตอรี่นะครับ จิ๋วมาก เล็กมาก เอ่อ สามร้อยแปดสิบ มิลลิแอม ได้ถึงวันป่าวะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ให้น้องบิวนะครับ มันรู้สึกว่าเขาบอกว่าจะใส่ซิมได้ด้วยนะ นั่นไง อ่า มันใส่ซิมได้นะครับ ใส่ซิมได้ ใส่ memory card ได้นะครับ ก็ อืม สวยดี มีแถมที่ชาร์จ ที่ชาร์จอะไร อันนี้ฝาหลังนะครับ ก็โอเค ดูดีปะ เดี๋ยวค่อยไปให้เจ้าตัวเขาที่บ้าน กี่ชิ้นแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชิ้นแล้ว อ่ะ มาถึงไฮไลท์ อันนี้ของผม กล่องใหญ่พอสมควรนะครับ เป็น เอ่อ เครื่องพ่นสีนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะ work ไหม ลองสั่งมาเล่นดู เคยใช้อยู่ตัวหนึ่งแล้วมัน work มันพ่นสีออกมาได้เรียบเนียน ในนี้ก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือโอภาษาอังกฤษ ทั้งหมดแม่เจ้า ข้าพเจ้าก็เก่งภาษาอังกฤษเหลือเกิน ช่างมันไว้ก่อน มีสาย สายสะพายนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ เอาไว้ตวงสีมั้ง น่าจะนะครับ มีกระบอกใส่สีนะครับ มีบอกปะอ๋อ มีมาตรวัดบอกมาด้วยนะครับ ว่าใส่กี่ มิลลิลิตร นะครับ อันนี้หัวกาพ่น หัวพ่น วัสดุเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งทำไมมันดูกองแกงจังวะ โอเคไหมเนี่ย มีห้ามไกลด้วย แม่เจ้า มันก็น่าจะใช้ได้นะ
จะมาคืนค่ะ
กลับบ้านแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้อยู่ที่ทำงานนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจน้องๆมาเรื่อยๆ
กลับมาให้กัน
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นสายนะครับ สาย สายอะไรวะ สาย สาย สายลม อันนี้ตัวเครื่อง โอ้ ตัวเครื่อง น้ำหนักใช้ได้เหมือนกัน นะครับ มีอะไรมั่งเนี่ย ก็มีสวิตช์ปิดเปิดครับ เครื่องพลาสติก ตัวเครื่องเป็นพลาสติก พลาสติกเลยแหละ แล้วมันใส่ยังไง ประกอบยังไงวะเนี่ย อ๋อ โอเค เอ้ย เป็นเขี้ยวล็อกใช้ได้อยู่ ดูดีอยู่ ดูดีอยู่ แต่สายมันเหมือนจะสั้นไปหรือเปล่า สายลมดูมันสั้นๆ โอเคอ่ะ น่าจะโอเค เดี๋ยวต้องเอาไปลองใช้ดู มันจะพ่นทินเนอร์ได้ เอ้ย พ่นแลกเกอร์ได้ป่าวะ ถ้าพ่นแลกเกอร์ได้นี่เจ๋งเลยนะเนี่ย เดี๋ยวลองดูครับ แต่ไม่แน่ใจเพราะวัสดุมันเป็นพลาสติกอะนะ มัน ถ้าพ่นแลกเกอร์มันจะมีผลอะไรหรือเปล่า ผมกลัวว่าพ่นแลกเกอร์ไม่ได้ มันได้พ่นได้แต่สีน้ำ เดี๋ยวลองไปอ่านคู่มือดู นี่ใส่ไปก่อน โอเคครับ ก็ เออ ไม่เหลืออะไรแล้ว หมดแล้ว มีแค่นี้ เพื่อเป็นการสะดวกในการกลับบ้าน ผมว่ายัดไปลังเดียวเลยดีกว่า อืม อ่ะ ไอ้นี่ใส่ไปใส่ไม่ได้ เดี๋ยวใส่ใต้เบาะไป โอเค ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเคครับ จบ น่าจะจบในการรีวิวสินค้าจาก Chilindo ที่สั่งมานะครับ ก็ ลองสั่งได้ครับ ลองเข้าไป เข้าไปดูในเว็บไซต์เขาได้ นะครับ Chilindo มันก็เป็นการเป็นเว็บประมูลนะฮะ ลองเข้าไปดูนะครับ ก็ มีสินค้าอะไรให้เล่น ราคาไม่ไม่แพงมาก แต่เราต้องไปกดแข่งกับเขานะครับ ถ้าได้ก็ได้ โอเค คลิปนี้ก็คงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ